สวัสดีจ้า มาหาจักจั่นนะจ้าสุภลักษณ์นารีจันทร์
อัน บอกชื่อนะ เออ
สุภลักษณ์นารีจันทร์
มาหาตบจักจั่น
หาบนจักจั่นนะจ้าเด้อ
เออ ตอนนี้ละ ย่างหาไว้นี่ เงียบๆ ฟังเสียงจักจั่นฮ้อง ถ่ายคลิปซื่อๆ
อีหลีว่ะ
โอ้ยตรงนั้นเป็นห้อง
รถจะเอือไปหันทางบ่ล่ะ
เดี๋ยวหาถ่ายคลิปแล้วก็ไป
โอ้บ่ถึง
โถ่ บ้านน้องมันจะเดือดใช่
เห็นแล้ว
ได้มีข่าวอยู่มันมีตัวอยู่
ไม่เห็นหรอก
ไปมองจิกยันห้องนะครับ เอาอย่า
และนี่ยันห่วง เป็นไปไกลให้ ขอหาไปตัว เห็นบ่
นั่นบินออก
ไปแล้วหนึ่งตัวจ้า ขึ้นดังดังเฮียง รูไปจอดไว้ข้างทางบ่
ข้างทาง
มันเห็นคนมันแล่นหนี
โอ้ โอ้ยายคุณ โอ้ล่ะ
เฮ้ยตายใหม่ที่จะได้ยังไงเนี่ย โอ้น่ะ
เออ
มันสูงสุด มันไม่ได้ มันสูง
โอ้ อะไรอะ
เอาบ่ได้ มันสูง เอาบ่ได้
<laughs> ไปทุนเนี่ย ไปทุนเนี่ยก็บินทุนเนี่ยเตี้ย ไปให้ ถึงวะ
บ่ถึง
มันต้องยาวกว่านี้หน่อยเนาะ เนาะ เนาะ
โอ้ย บ่
สองตัว บินเบิดเลย ที่ว่าอยู่ คลิปนี้ขอปิดไว้เท่านี้ หลักครับ ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ